มีนาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อน เวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสาม เธอไม่ทราบเวลาแน่ชัด ระหว่างที่พนักงานปั๊มกะดึกสามคนกำลังนั่งเล่นมือถือ เพื่อรอให้ลูกค้าเข้าร้าน แน่นอนว่าเวลานี้ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีรถเข้ามาเป็นปกติ ออกจะเงียบเสียด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะคืนนั้น ยิ่งเงียบไม่ต่างจากป่าช้าตามหุบเขา พนักงานปั๊มสามคนนั่งเล่นมือถือ ผ่านสัญญาณ ไวไฟ ค่าเวลา เพื่อไม่ให้สับพงกจนผลอยหลับไปเสียก่อน ในบางครั้ง พวกเขาได้พูดคุยทั้งเรื่องมีสาระและไม่มีสาระ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นอย่างหลังเสียมากกว่า แต่เมื่อถึงเวลาทำงาน พวกเขาจะเปลี่ยนโหมดทันที เหมือนหุ่นยนต์ โดยเฉพาะตอนที่รถยนต์คันที่ว่าเข้ามาจอดหน้าห้องน้ำเก่า ที่ปิดตายลงอย่างปริศนา แต่คุณพงศักดิ์กลับบอกว่าห้องน้ำนั้นมันพังเกินกว่าจะบูรณะกลับให้เป็นอย่างเดิม จึงตัดสินใจสร้างห้องน้ำใหม่ ซึ่งอยู่ไกลออกมากว่าหนึ่งร้อยเมตร ในคราวนี้จึงเกิดเรื่องราวปริศนาขึ้น จนแม้แต่พนักงานปั๊มพวกนั้นยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นเป็นสาเหตุที่แจ้งตำรวจเพื่อความอุ่นใจจากการหายตัวไปของลูกค้าคนนั้น ลูกค้างั้นหรือ นัดทวนคำอย่างครุ่นคิด ใช่ พนักงานปั๊มพวกนั้นยังเล่าไว้อีกว่า ลูกค้าที่ว่าขับรถตรงไปยังห้องน้ำเก่า เนื่องจากป้ายขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ แน่นอนว่าทำเอาลูกค้ากว่าร้อยชีวิตต้องเข้าใจผิดกันมามากแล้ว เธอเล่าต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ต่างหาก ลูกค้าผู้นั้นกรีดร้องออกมาด้วยน้ำเสียงฟังดูหวาดกลัวเป็นอย่างมาก พนักงานสามคนเพื่อเกิดเจองูหรืออะไรก็ตาม ที่สามารถทำร้ายเขาได้ โชคร้ายหน่อย ที่ทางเดินไปทางห้องน้ำใหม่หลอดไฟดันขาด และไม่มีใครแจ้งคุณพงศักดิ์เปลี่ยนเลย เมื่อพนักงานปั๊มเข้าไปถึงณจุดเกิดเหตุ ก็ปรากฏว่าร่างของชายคนนั้นหายไปแล้ว แน่นอนว่าไม่เหลือร่องรอยอะไรแม้แต่นิดเดียว มีนาเล่าจนจบ พวกเขาคิดผิดเรื่องร่องรอยนะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ว่าการเคลื่อนที่แม้แต่การเดินเท้าเปล่า มันจะต้องเกิดร่องรอยอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของอะตอม ซึ่งมันก็เล็กมาก จนดวงตาของคนปกติก็ไม่สามารถมองเห็นนะ นัดยิ้ม ที่คุณพูดนั้นหมายความว่าอะไรเหรอคะ ฝ่ายหญิงถามด้วยสีหน้างง เมื่อเช้า ผมเห็นร่องรอยจุดหนึ่ง ผมมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นเลือด ไม่ใช่ช็อกโกแลตแน่นอน ชายหนุ่มตอบด้วยสีหน้าภูมิอกภูมิใจ เอาเข้าไป ถ้าไม่มีหลักฐานว่ามันคือเลือดจริงๆ ก็ไม่กล้าให้มีไอ้บ้าคนไหน เชื่อคำพูดลมๆแล้งๆ ไร้หลักฐานมัดตัวนี่นะ เนื่องจากผมสามารถมองในสิ่งที่คนปกติมองไม่ได้ โดยเฉพาะวิญญาณ นัดแสยะยิ้มอย่างชั่วร้าย ตั้งแต่ผมเหยียบย่ำเข้ามาที่นี่ ผมรู้สึกถึงพลังงานอันแรงกล้าบางอย่าง มันวนเวียนอยู่รอบตัวเรา ซึ่งไม่มีใครมองเห็น พวกมันแอบซ่อนสิงสู่กับสิ่งของทั่วไป แต่ไม่สามารถสิงสู่ร่างมนุษย์ได้ หากปราศจากการยินยอมของเจ้าของร่างนะ จะบ้าเหรอ มีนาระเบิดเสียงหัวเราะอีก จะมาบอกว่าตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้มีพลังวิเศษงั้นเหรอ นี่พูดจริงนะ ช่างมันเถอะ ฉันขอกลับบ้านก่อนละกัน ถ้าเจอวิญญาณลูกค้าคนนั้น ก็บอกด้วยละกัน ว่าให้มาหาฉันหน่อย มาใบ้หวย ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสักที หญิงสาวพูดแค่นั้นก่อน แล้วก็เดินจากไปควบรถจักรยานยนต์ แล้วขี่ทะยานขึ้นถนนใหญ่จนลับตา ปล่อยให้นักเขียนนิยายหนุ่ม นั่งครุ่นคิดถึงบางสิ่งบางอย่างสุดแสนอันตราย เขามองไปยังรูปปั้นที่ตั้งกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ของปั๊ม อย่างละเอียดถี่ถ้วน จนจับสังเกตได้ว่าใบหน้าของพวกมันบิดเบี้ยว ราวกับไม่ได้ตั้งใจปั้นให้เป็นแบบนั้น หนึ่งในสิ่งลี้ลับของโลก หากใช้จินตนาการของนักเขียนนิยายให้ดี แล้วความเป็นไปได้นั้น อาจไม่ใช่ผู้ร้ายที่เป็นคนจริงๆ แต่ถ้าเป็นหุ่นพวกนี้ล่ะ พวกมันตั้งอยู่เฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้ ในความเป็นจริง มันควรจะเป็นอย่างนั้น คนอื่นอาจคิดว่ามันเป็นคดีฆาตกรรม ผู้ถูกลักพาตัว หรือถูกฆ่าโดยมนุษย์ ในทางกลับกัน นัดเองไม่ได้มองว่าเป็นฝีมือมนุษย์ แต่เป็นพวกรูปปั้นเหล่านั้นเอง ทำไมถึงคิดว่าเป็นรูปปั้นพวกนั้นกันวะ ชายหนุ่มเคาะศีรษะตัวเองเบาๆ ก่อนนำแท็บเล็ตขึ้นมาเปิดหน้าสมุดโน้ตดิจิตอล พร้อมเริ่มรัวนิ้วบนคีย์บอร์ด หน้าจอหัวข้อ ตามที่จินตนาการไว้ในหัว ระหว่างที่ชายหนุ่มนั่งอยู่บนบาร์นั่งเบื้องหน้ารูปปั้นชายหนุ่มร่างกายสูง แต่งตัวเหมือนกับนักร้องแนวเฮฟวี่เมทัล ใบหน้าบิดเบี้ยว แฝงไปด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ดวงตาของมันค่อยๆเลื่อนลงมองนักเขียนนิยายหนุ่ม และพยายามขยับเขยื้อนร่างกายของตัวเองสุดความสามารถ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถทำได้ เพราะด้วยถูกตรึงด้วยโซ่มนบางอย่างที่มองไม่เห็น นัดเงยหน้าขึ้น หันมองไปยังต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีรูปร่างแสนแปลกประหลาด ไม่เข้ากับสถานที่พักรถ ซึ่งควรจะตกแต่งให้ร่มรื่นกว่านี้ มันมีไม้เลื้อยขนาดใหญ่ เท่าแขนมนุษย์พันอยู่รอบ บางกิ่งหงิกงอ เหมือนคนกำลังทรมานจากการถูกไฟคอก แต่ที่แน่นอนก็คือมีกระท่อมหลังเล็ก สร้างจากปูนซ่อนอยู่ด้านใน ครอบคลุมด้วยไม้เลื้อยในขณะที่เรียวนิ้วของเขาหยุดชะงักลงเนื่องจากนึกขึ้นได้ว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นทั้งทั้งที่เดินมาแถวนี้ตลอดทั้งวันยกเว้นนั่งอยู่ในร้านกาแฟปกติลานจอดที่นี่เขาไม่ให้ลูกค้าจอดเกินครึ่งชั่วโมงนะครับเสียงคุ้นหูดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้าของเสียงผู้เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งนี้อ่ะเออขอโทษครับพอดีผมมาพักรถแล้วก็หาแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายนิดๆหน่อยๆนะครับนัดสะดุ้งเล็กน้อยกับการมาแบบเงียบๆของอีกฝ่ายอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแต่สามารถตั้งสติหาข้ออ้างยกขึ้นมาพูดได้ทันเวลาว่าแต่ผมจำคุณได้เหมือนว่าคุณจะเป็นเจ้าของที่นี่เหรอครับจะทุ่มหนึ่งแล้วไม่กลับบ้านสักทีละครับก็ผมเป็นเจ้าของการที่ผมจะต้องกลับบ้านพร้อมกับลูกน้องมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำเท่าไหร่คุณเป็นเพียงพนักงานเงินเดือนทั่วไปคงจะไม่เข้าใจในส่วนนี้สักเท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วยที่ต้องพูดอย่างนั้นแต่ผมก็เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะอย่าถือสาละกันล่ะคุณพงศักดิ์เอ่ยด้วยวาจาถากถางผมเห็นว่าคุณจอดรถอยู่ที่นี่มากเกินชั่วโมงในความเป็นจริงมันก็แทบทั้งวันแล้วจึงให้พนักงานมาล็อกล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับชายหนุ่มเบิกตาโตก่อนพุ่งตัวไปยังรถคันโปรดคันเดียวของตัวเองเมื่อมองไปยังล้อข้างขวาจึงเห็นอุปกรณ์สำหรับล็อกล้อติดอยู่กับล้อแม็กพร้อมใส่แม่กุญแจอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้ขับขี่ออกไปได้คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่มันละเมิดสิทธิมนุษยชนกันชัดๆ My place is my rules เขาพูดสำเนียงบริติชน้ำเสียงเรียบเย็นชวนสั่นสะท้านไปทั้งกระดูกสันหลังสถานที่ของผมกฎของผมถ้าผมตั้งกฎไว้แบบนี้ใครก็ตามที่ก้าวเข้ามาในอาณาเขตของผมจะต้องปฏิบัติตามกฎที่ผมตั้งไว้อย่างเคร่งครัดไม่อย่างนั้นก็ต้องโดนลงทัณฑ์ตามสมควรแล้วการล็อกล้อแบบเนี้ยคิดว่ามันสมควรแล้วเหรอนัดเริ่มหงุดหงิดกับการกระทำของชายวัยกลางคนจึงเดินเข้าไปประจันหน้าพร้อมกำมือแน่นถอดล้อให้ผมเดี๋ยวนี้ครับไม่ครับชายวัยกลางคนตอบด้วยความมั่นใจนอกเสียจากว่าจะต้องไปจ่ายค่าปรับเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทโธ่แค่พันเดียวผมก็เอาอยู่ๆแล้วนะ หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมงเขาพูดต่อประโยคนี้ทำให้นัดชะงักลงในทันทีฮะ หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมงเขาทวนคำพร้อมร่างกายสั่นเทิมคุณพงศักดิ์พยักหน้าไหนดูสิว่าคุณล็อกล้อตั้งแต่กี่โมงกันเขาหยิบสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดสมฐานะขึ้นมาเปิดดูแอปพลิเคชัน ไลน์ อย่างใจเย็นคุณมาถึงที่นี่เวลาประมาณสิบโมงเช้าถูกล็อกล้อตอนเวลาสิบเอ็ดโมงตอนนี้เกือบหนึ่งทุ่มก็คงต้องเป็นโดนล็อกล้อมาแปดชั่วโมงนั่นหมายความว่าต้องจ่ายค่าปรับให้ผมจำนวน แปดพัน บาทนะครับนี่คุณจะบ้าหรือไง มันขูดเลือดขูดเนื้อกันเกินไปแล้วนะ นัทตวาดเสียงดัง ก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งถูกล็อกนานเท่าไหร่ ค่าปรับก็ยิ่งถูกบวกไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง เขาพูดจบเพียงเท่านั้น ก่อนเดินหายลับไปในออฟฟิศทำงานซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากต้นไม้รูปร่างน่าสะพรึงกลัว ยอดเงินปัจจุบันของคุณในตอนนี้ เหลือ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสามเก้า บาท หน้าจอสัมผัสจากตู้ เอ ที เอ็ม ข้างร้านสะดวกซื้อ แสดงยอดเงินในบัญชีเงินฝาก เพียงหนึ่งเดียวของชายหนุ่ม ซึ่งอาจไม่พอยาไส้ก่อนเงินเดือนออก ยังต้องมาติดลบกับค่าปรับที่กำลังจะบวกขึ้นเป็น เก้าพัน บาทในอีกไม่กี่นาที ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ หนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น สายตาของชายหนุ่มสิ้นหวังในชีวิตอย่างมาก รถคันโปรดคันเดียว ที่บุพการีอุตส่าห์ทำงาน หลังขดหลังแข็ง ซื้อมาให้เป็นของขวัญหลังจากการเรียนจบ ตอนนี้เป็นเพียงพาหนะ ถูกพันธนาการไม่ต่างจากนักโทษ อีกทั้งเขาเองยังต้องติดอยู่ที่ปั๊มแห่งนี้ไปเรื่อยๆ ยังอยู่ที่นี่อีกเหรอ เสียงของหญิงสาวคุ้นหูดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปจึงพบกับมีนาในชุดยูนิฟอร์มพนักงาน ร้านสะดวกซื้อยืนเท้าเอวอยู่ ไม่มีบ้านให้กลับหรือไง ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวัน อ๋อ ถูกล็อกล้อละสิ ขอโทษทีนะ ไม่ได้เตือนก่อน ไม่งั้นก็จะพอช่วยออกค่าปรับได้บ้าง ช่างมันเถอะ นัดเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ ไม่มีทางใช้หนี้ตรงนี้ได้อีกต่อไป วันเวลาผ่านไปนานๆ เขาคงขึ้นเป็นล้าน ตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ ถ้าฉันพอช่วยได้ ฉันก็จะช่วยนะ หญิงสาวเห็นอกเห็นใจอีกฝ่าย พร้อมถาม เพื่อเงินเดือนอันน้อยนิดจะสามารถช่วยได้ ตอนนี้ก็ประมาณหมื่นหนึ่ง คำตอบของอีกฝ่ายทำให้ใบหน้าของมีนาเจือนลงในทันที เพียงเงินเดือนจากการเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ ไม่พอยาไส้ในแต่ละเดือน หากต้องมาจ่ายค่าปรับ โดยไม่ได้อะไรตอบแทนเป็นรูปธรรม เดือนนี้คงอดตายอย่างแน่นอน หญิงสาวพูดอะไรไม่ออก ข- ขอตัวไปเข้างานก่อนละกันนะ เพิ่งจะออกมาไม่ใช่หรอ กลับมาทำไม พอดีแลกกับเพื่อนน่ะ นางบอกว่าจะไปเที่ยวกับแฟน แถมได้ค่าแรงล่วงหน้ามาแล้วด้วย งั้นก็สู้ๆละกันนะ เราคงเดินไปนู่นไปนี่แหละ แล้วพยายามจะหาวิธีออกไปจากที่นี่ให้ได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนเดินหายเข้าไปในความมืด โดยหญิงสาวร่างบาง มองจนลับตาไป เธอถอนหายใจยาว ก่อนปัดความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยทิ้ง เปลี่ยนอารมณ์ให้พร้อมทำงาน แล้วเดินไปในร้านสะดวกซื้อ สู้ๆเหมือนกันนะคะ ฝั่งนักเขียนหนุ่มเดินหัวเสียผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยรูปปั้นมนุษย์จำนวนมากตั้งวางอยู่อย่างสเปะสปะแม้ว่าวันนี้เขาเดินผ่านเส้นทางนี้เพื่อเข้าห้องน้ำเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องสร้างห้องน้ำใหม่ไกลขนาดนั้นอีกทางห้องน้ำเก่าพังไม่รู้จักซ่อมความเคลือบแคลงในใจของนักเขียนหนุ่มต่อตัวเจ้าของปั๊มเริ่มทวีขึ้นคำถามมากมายผุดขึ้นในหัวทุกครั้งที่ย่างก้าวมักเกิดฝีเท้าไร้ความเงียบเป็นระยะแต่เมื่อลองเงี่ยหูฟังให้ดีจะได้ยินเสียงฝีเท้าอีกเสียงดังซ้อนกันราวกับมีใครบางคนเดินในจังหวะก้าวเดียวกันกับเขาอยู่ด้านหลัง นัทตัดสินใจหยุดเดินก่อนหันหลัง ปรากฏว่าไม่พบอะไรดวงตาของเขาแข็งทื่อเพราะกาแฟทั้งสามแก้วที่เขาดื่มตลอดทั้งวันเรื่องเล่าของมีนายังคงวนเวียนอยู่ในหัวลูกค้าคนหนึ่งหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยไม่เหลือหลักฐานอะไรให้ตำรวจสืบต่อจนให้คดีนี้มืดแปดด้านไปหมดพวกเขาตัดสินใจปิดคดีนี้เพียงเพราะเหตุผลดังกล่าวมุ่งความสนไปยังคดีใหญ่สำคัญชัดเจนและมีโอกาสคลี่คลายได้มากกว่านี้ภายในหัวของเขานึกประโยคที่จะบรรยายในนิยายช่วยต้นของเขาได้แล้วจึงหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ประโยคในหัวลงไปในโน้ตเพื่อไม่ให้ลืมโดยที่ไม่รู้เลยว่าตนเองกำลังถูกจับจ้องด้วยใครบางคนอยู่นี่น่าจะเป็นประโยคทองในนิยายเรื่องใหม่เลยก็ว่าได้ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงบทสวดประหลาดดังเข้ามาในหัวโอม ปุกปุก กูจะปลุกอหังนุกา นามะพัทโท นามะพัทธะโสโส สะมะนิอาคะโม มหิทิโกโสโส สะสะอหิงนุกานะมะพัทธะนัดเงยหน้าขึ้นจ้องมือถือทันทีก่อนมองไปรอบทิศ เหงื่อเม็ดใหญ่ย้อยลงตามกรอบหน้าสันหลังเย็นวาบจนรู้สึกเจ็บไปหมดเซนส์ของชายหนุ่มตะโกนบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ช่างไม่น่าไว้วางใจเหลือเกินเขาเริ่มก้าวเท้าออกเดินเร็วขึ้นพลางนึกถึงเรื่องสนุกให้ตายสิเรื่องราวสนุกในชีวิตครั้งสุดท้ายก่อนทำงานในบริษัทที่กดขี่ขนาดนั้นมันเมื่อไหร่กันนะใช่ตอนสมัยมหาวิทยาลัยที่เขาได้รางวัลนักเขียนดีเด่นให้ตายสิมันก็ไม่พ้นเรื่องนิยายเลยนี่หว่าชายหนุ่มไหล่ตกยิ่งทำให้จิตใจหดหู่ไปอีก เสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงดังมาจากรอบทิศเพียงไม่กี่อึดใจเขาไม่มั่นใจว่าตาฝาดไปหรือเห็นภาพหลอนไปเองดวงตาเรืองแสงสีขาวจากรูปปั้นกว่าสิบตัว จับจ้องมาทางนัดหมดทุกตัวสร้างความหวาดกลัวแก่เขายิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นดวงตาชายหนุ่มเบิกโตเท้าแข็งราวกับถูกสาปให้เป็นหินรอบตัวไม่มีคนเหลืออยู่แม้แต่คนเดียวราวกับว่าทั้งปั๊มน้ำมันนี้ร้างหมดแล้วแม้แต่ร้านค้าก็ปิดร้านกันหมดรูปปั้นตัวหนึ่งกระโดดลงมาจากฐานทำให้นักเขียนหนุ่มต้องกรีดร้องด้วยความตกใจน้ำตาอุ่นไหลอาบแก้มรวมถึงน้ำปัสสาวะไหลตามท่อนขาเลอะเทอะเปื้อเปื้อนกางเกงตัวใหม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเขากรีดร้องในใจทั้งชีวิตเขาไม่เคยพบเห็นผีมาก่อนและไม่คิดอยากจะเจอด้วยแต่ในทางกลับกันมันดันปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาตอนนี้ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกไอ้หนู เสียงของใครบางคนดังมาจากทางทิศปริศนาแต่นัดจำได้ว่าเป็นเสียงของใครคุณพงศักดิ์คุณเป็นคนควบคุมหุ่นพวกนี้สินะผมไม่รู้หรอกว่าด้วยเหตุผลอะไรแต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการค้นหาความจริงของเหตุฆาตกรรมเลยนัดกัดฟันแน่น ที่ผมคุยกับมีนาในตอนนั้นเพียงเพราะผมแค่อยากหาวัตถุดิบไปเขียนนิยายต่างหาก แกมันจุนจ้านเหลือเกินนะเป็นนักเขียนนิยายก็ไปหาเรื่องอื่นสิ และเมื่อตอนเช้าที่แกเข้าไปยุ่งกับตำรวจจนเห็นรอยเลือดที่แม้แต่ฉันเองก็มองไม่เห็นฉันคิดว่าแกมันช่างสังเกตมากเกินไปไม่สมควรมีชีวิตอยู่แม้ว่าฉันจะมีเงินใต้โต๊ะกับพวกมันเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะไม่กลับมายุ่งที่ปั๊มของฉันอีกแต่พอแกรู้เรื่องราวจากอียายมีนานั่น แล้วลอดกลับไปตีแผ่เรื่องราวเหล่านี้มีหวังกิจการฉันได้ล่มจมแน่ๆคุณพงศักดิ์เอ่ยก่อนปรากฏตัวออกมาจากกระท่อมหลังต้นไม้ใหญ่รูปร่างประหลาดในมือถือของบางอย่างที่ดูไม่น่าไว้ใจ หลังจากกำจัดแกไปได้แล้วฉันก็จะกำจัดยายเด็กคนนั้นต่อแกมันปีศาจแกทำทุกอย่างเพื่อให้ปั๊มนี้อยู่รอดนี่นะเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันมั่นคงได้ถึงทุกวันนี้ไงชายวัยกลางคนโต้กลับและก็เพื่อจะได้สะสมเด็กๆเหล่านี้ด้วยไงโอมปุกปุกกูจะปลุกพ่อหุ่นด้วยอหังนุกานะมะพะโท นะมะพะทะโสโสสะมะนิอาคะโมมหิทธิโกโสโสสะสะอหังนุกานะมะพะทะโอมปุกมหาปุกกูจะปลุกพ่อหุ่นพยนต์ด้วยอหังทุกังนะมะพะทะโอมปุกมหาปุกกูจะปลุกโหงพายด้วยนะมะพะทะนะละภูตาปิยังมะมะ จิเจรุนิจิตตังเจติสิกัง รูปัง นิพพานัง มะพะทะนะ ปะทวิธาตุ ทีคังวา วะกะสะจะ วาโตเสนโต ปะสาโทหัตถยัง สิวัง ชีวัง อุเตติ คุณพงศักดิ์สวดมนต์ประหลาดบางอย่าง ก่อนปิดท้ายด้วย จงตื่น เพียงไม่กี่อึดใจต่อมา รูปปั้นเหล่านั้นกระโดดลงมาจากแท่นยืน เสียงกระแทกดังสนั่นไปทั่วบริเวณ อีกทั้งด้วยน้ำหนักของพวกมันกว่าสิบตน กระทำกับแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้พื้นปูนซีเมนต์แตก เกิดรอยร้าวเป็นวงกว้าง นี่มันหุ่นพยนต์ โอ้ย ทว่าไม่ได้โง่ไปเสียทีเดียว นี่คือหุ่นพยนต์ สำหรับใช้เป็นแรงงานส่วนตัว และใช้เป็นสิ่งของประดับปั๊มแห่งนี้ คุณพงศักดิ์ประกาศกร้าว ด้วยน้ำเสียงอันทรงพลัง โดยรอบข้างนั้นไม่เหลือลูกค้า หรือแม้แต่ร้านค้าก็ปิดลง นักเขียนหนุ่มไม่เหลือความช่วยเหลือใดๆ เขายืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของรูปหุ่นปั้นพยนต์ ใบหน้าบิดเบี้ยว แม้ว่าพวกนั้นไม่ได้สร้างจากวัสดุจำพวกหิน แต่เวลาขี้ผึ้งจับตัวแห้งเป็นก้อนไปแล้ว ก็มีความแข็งแกร่งไม่ต่างจากหิน จึงไม่สามารถทำลายได้ด้วยมือเปล่า จะทำยังไงต่อดีล่ะ ถ้าไม่เหลือทางไปต่อเลย ฉันจะเตรียมตัวเลือกไว้สองตัวเลือก ทางแรกก็คือกลายเป็นหุ่นพยนต์ เพื่อรับใช้ฉันไปตลอดชาติ หรือพยายามหนีออกไป แต่กระนั้นแกก็จะถูกฉีกร่างเป็นสองท่อน จากนั้นฉันก็จะเอาแกไปทำหุ่นพยนต์ ไม่ว่าจะไปทางไหน สุดท้ายฉันก็ต้องกลายเป็นหุ่นพยนต์ เดี๋ยวนะ นี่แกเอามนุษย์ไปทำพวกนี้อย่างนั้นเหรอ ทำทั้งวันทั้งคืน ภายในกระท่อมหลังต้นไม้นั่นแหละ ชายวัยกลางคนตอบด้วยความภาคภูมิใจ ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังได้ใจ นัดจึงพุ่งตรงชนกับหุ่นตัวหนึ่ง ให้ล้มเพื่อสร้างทางหนี คุณพงศักดิ์เห็นดังนั้น จึงสั่งให้ทาสหุ่นทั้งหมด ไล่ตามไปโดยเขากดรีโมทในแอปมือถือ ส่งผลให้ไฟทั้งปั๊ม ดับลงแม้กระทั่งภายในร้านสะดวกซื้อ ชายหนุ่มวิ่งไปถึงหน้าห้องน้ำเก่า จึงเห็นว่ามีสังกะสีผุๆพังๆมากั้นไว้ ทันทีที่หันกลับไป จึงพบว่าหุ่นพยนต์เหล่านั้นได้ล้อมเขาไว้เรียบร้อย พร้อมเผด็จศึกแล้ว แม่งเอ้ย กำขี้ก็ดีกว่ากำตดละวะ นัดหันกลับไปพร้อมกับกระโดดถีบขาคู่ พังสังกะสีลง จากนั้นเขาจึงหนีหายเข้าไป ภายในห้องน้ำร้างนั้น ส่งกลิ่นแสนอันอับชื้น จู่ๆ เขาชนเข้ากับอะไรบางอย่าง มีผิวสัมผัสกึ่งนิ่มกึ่งแข็ง และดูเหมือนว่ากำลังห้อยจากเพดาน ชายหนุ่มตัดสินใจ หยิบมือถือขึ้นมาเปิดไฟฉายสาดเข้าไป ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นทำให้อ้าปากค้างไม่ต่างจากเห็นหุ่นพยนต์ตัวเป็นๆในครั้งแรกภายในห้องน้ำถูกรื้อถอนกำแพงประตูรวมถึงชักโครกทั้งหมดจนเหมือนพื้นที่โล่งคลุมด้วยหลังคาเพดานดังเดิมแต่ติดตั้งตะขอเรียงรายมากมายส่วนตะขอพวกนั้นก็กำลังเกี่ยวกับโซ่ไว้ห้อยศพแขวนคอต่องแต่งไม่ต่ำกว่าร้อยศพกลิ่นน้ำเลือดกลิ่นน้ำหนองรวมถึงปัสสาวะและอุจจาระโชยอับอยู่ภายในสร้างความหวาดกลัวถึงขั้นขีดสุด เสียงฝีเท้าของพวกมันกำลังใกล้เข้ามาแล้วเขาจึงรีบผุดเข้าไปหลบอยู่หลังศพสภาพเน่าเละเหล่านั้นยังเลือกไม่ได้ พวกมันย่างเข้ามาแล้วภายในห้องมืดมิดจนไม่อาจเห็นอะไรได้นอกจากมีต้นกำเนิดแสงอย่างไฟฉายชายหนุ่มรีบปิดแสงจากมือถือทันทีพร้อมยืนนิ่งในดงซากศพที่ห้องลงมาจากเพดานไม่ต่างจากซากหมูรอวันชำแหละเขาพยายามไม่ให้พวกมันได้ยินด้วยการยกมือขึ้นปิดปากและจมูกจากนั้นพยายามหายใจผ่านมือซึ่งเปรียบเสมือนฟิลเตอร์ช่วยกรองกลิ่นแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี มันเริ่มใกล้ขึ้นมาทุกขณะพวกมันบางตัวเริ่มกระชากศพพวกนั้นลงมาจากตะขอด้วยเรี่ยวแรงอันมหาศาลส่งผลให้ตะขอเหล็กหลุดจากผนังเศษหินเศษปูนกระจายลงมาใส่นัดจนศีรษะเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นรีบออกมาดีกว่านะมาเป็นหุ่นพยนต์จะได้มีชีวิตเป็นอมตะและได้รับพลังอันแข็งแกร่งเหนือมนุษย์อีกนะคุณพงศักดิ์ส่งเสียงดังเข้ามาแต่การที่คุณมาเจอห้องเก็บวัสดุของผมแบบนี้คงปล่อยให้มีชีวิตกลับไปไม่ได้แน่นอนครับพวกมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วจะขยับตอนนี้ก็ไม่ได้แต่มันไม่มีทางเลือกนัดตัดสินใจออกวิ่งปัดซากศพที่ห้อยจากเพดานพวกนั้นเพื่อเปิดทางหนีจนของเหลวซึ่งไม่รู้ว่าเป็นน้ำหนองน้ำเหลืองหรือเลือดที่เปื้อเปื้อนมือเลอะเทอะไปหมดเสียงฝีเท้าอันหนักหน่วง เริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นเพียงไม่กี่อึดใจฝ่ามือสัมผัสกับกำแพงอิฐปูนจึงเริ่มรู้ว่าตอนนี้ถึงทางตันเสียแล้ว พวกมันกำลังใกล้เข้ามาแล้วเสียงสวดหนึ่งดังขึ้น จิเจรุนิเจติสิกังลูปังนิพานังนะมะพะทะอโปทะตุทิคาวังทีคาวาจะภากะสะวาโตเสนโตอัสสาโสนิพานังสูยังคันชติเสียงสวดหนึ่งดังขึ้นแต่ไม่ใช่เสียงของคุณพงศักดิ์เขาจำเสียงนี้ได้เสียงของมีนา จิเจรุนิ จิตตัง เจตสิกัง รูปัง นิพพานัง นามพัทธะอโปธาตุ ทีคาวา จะภะกะสะ วาโตเสโต อัปสาโส นิพพานังสูยัง คันชะติ เธอสวดอีกครั้ง จงกลับไปสู่ที่ที่พวกเอ็งจากมาเสีย มีนาถือมีดลงอาคม พร้อมแทงกลางหัวใจของหุ่นพยมทุกตัว จนพวกมันสิ้นสภาพใช้การไม่ได้ หงายท้องล้มลงไปนอนกับพื้น ไม่กี่อึดใจต่อมา หญิงสาวเจอตัวนัด ก่อนจูงแขนพาออกไปจากห้องน้ำร้างที่อบอวลไปด้วยกลิ่นความตาย คุณพงศักดิ์ยืนรอทั้งสองอยู่ก่อนแล้ว ในมือถือของบางอย่าง รูปร่างคล้ายมนุษย์ สองแขนสองขา ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธแค้น แบบนี้ต้องใช้ซองขาวสักร้อยซองแล้วมั้ง เงินเดือนฉันก็จะไม่จ่ายในฐานะเจ้านาย รู้เอาไว้ซะด้วย เขาตะคอกใส่ด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานละ เชิญนอนอยู่กับบ้านสบายใจไปเลย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไล่ออกทั้งปั๊มแล้วล่ะค่ะ มีนาพูดจบก่อนพยักหน้าไปทางด้านหลังของอีกฝ่าย เขาหันหลังกลับไปพบกับพนักงานปั๊มและพนักงานร้านสะดวกซื้อ ยืนอึ้งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาจ้องมองร่างอันไร้วิญญาณของหุ่นพยนต์ด้วยความตกใจสุดขีด ส่วนด้านหลังมีตำรวจจำนวนสิบนาย ต่างยืนรอพร้อมปืนพกในมือ คุณพงศักดิ์ ผมขอจับคุณในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกทนาย และคำพูดของคุณหลังจากนี้จะสามารถใช้ในชั้นศาล ตำรวจนายหนึ่งประกาศกร้าวด้วยน้ำเสียงอันทรงพลัง <laughs> คงยากหน่อยละ เพราะว่าฉันน่ะตายไปแล้วยังไงล่ะ เพียงไม่กี่อึดใจ ร่างของคุณพงศักดิ์ก็แข็งทื่อ ใบหน้าค้างไว้ โดยมีรอยยิ้มแสยะน่าสะพรึงกลัว จากนั้นร่างของเขาก็หงายหลังล้มลงไปกับพื้น หลังศีรษะกระแทกกับพื้นจนเลือดอาบนอง ผู้คนต่างตกอกตกใจกับสิ่งที่เห็นอย่างมาก มีเพียงตำรวจที่สามารถตั้งสติและเข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้ทันที ด้วยการให้ทุกคนถอยออกไป เพื่อจะได้ปฏิบัติงานตามที่ฝึกมาอย่างถูกต้อง นัดมองหน้าตาอันไร้อารมณ์ของศพคุณพงศักดิ์ก่อนทุกอย่างจะดับมืด หลังจากที่เรื่องราวผ่านไป ตำรวจจึงรายงานให้ทราบว่า คุณพงศักดิ์เป็นจอมขมังเวทผู้มีทักษะการสร้างและปลุกหุ่นพยนต์ขึ้นมาใช้งาน ใช้ร่างมนุษย์เป็นแกนพลังงาน แทนการใช้ขี้ผึ้งล้วน เขานำร่างคนมาเคลือบขี้ผึ้งหลายชั้น เพื่อปกป้องร่างที่กำลังเน่าสลาย พร้อมปลุกเสกให้สามารถขึ้นมาใช้งาน ด้วยการใช้ผีพายเป็นตัวขับเคลื่อนหุ่น การจะเรียกผีพายมานั้น จะต้องใช้บทสวดอย่างที่นัดได้ยินช่วยในตอนแรก และขับไล่ต้องใช้บทสวดอีกบทที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือร่างของคุณพงศักดิ์ในตอนนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งไปแล้ว นั่นหมายความว่า ร่างจริงพร้อมวิญญาณได้หนีไปไหนสักแห่งที่ไม่มีใครสามารถรับรู้ได้ภายในกระท่อมหลังต้นไม้นั้นพบอุปกรณ์สร้างหุ่นพยนต์จำนวนมากไม่ว่าจะเป็นมีดอาคมหุ่นพยนต์ตัวเล็กรวมถึงอ่างน้ำขนาดใหญ่ที่มีขี้ผึ้งเหลวบรรจุอยู่เต็มอ่างอีกทั้งภายในห้องน้ำเก่าพบศพจำนวนกว่าร้อยศพถูกแก้ผ้าแขวนด้วยตะขอเหล็กเสียบทะลุล่างห้อยจากเพดานตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการขนศพออกมาและทำการประกาศหาญาติมารับรวมถึงศพที่ถูกเคลือบด้วยขี้ผึ้งเช่นกันส่วนปั๊มแห่งนี้ถูกปิดลงด้วยเพราะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพนักงานทุกคนรวมถึงเจ้าของร้านต่างๆจะต้องแยกออกไปสมัครงานที่อื่นแน่นอนว่ามีนาเองก็เช่นกันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเองก็มีวิชาด้วยนัดเอ่ยพลางมองไปทางหญิงสาวในชุดยูนิฟอร์ม พ่อเป็นหมอผีสายดำเขาสอนให้มีวิชาติดตัวเอาไว้สำหรับป้องกันตัวเองจากผู้ใช้ไสยเวทคนอื่นพงศักดิ์เองก็คือหนึ่งในผู้ใช้คุณไสยที่ฉันต้องต่อกรเขาขโมยเงินของพ่อฉันมาสร้างปั๊มแห่งนี้และก็พยายามสร้างกองทัพหุ่นพยนต์เพื่อล้างแค้น เธออธิบาย หลังจากนี้เราสองคนจะไม่ได้เจอกันอีกขอให้โชคดีนัดลังเลที่จะบอกลาเธอถึงจะเป็นเวลาอันแสนสั้นภายในใจของเขาเรียกร้องอยากจะรู้จักเธอให้มากกว่านั้นเขาพยายามคิดหาวิธีที่จะได้เจอเธออีกครั้งเมื่อเธอหันหลังพร้อมเดินจากไป เดี๋ยวเขาเรียกเธอทันใดนั้นเธอค่อยๆหันกลับมา เราเราไม่อยากบอกลามีนาเลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังปนลังเลแต่เมื่อจบประโยคสายตาของเขากลับจริงจังขึ้นอย่างไรอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วยสอนวิชาไสยเวทนั้นให้ทีได้ไหม